สวัสดีครับ ผม Teerachat จากฮวงจุ้ยเวลนะครับ วันนี้นำเสนอ ลักษณะช่องลมพิฆาต อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมันมีหลายรูปแบบ ช่องลมพิฆาตเนี่ย ถ้าตรงกับบ้าน ในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ย่อมหมายถึงบุคคลบุคคลหนึ่ง หรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง ยังจะยกตัวอย่าง ให้เห็นทั้ง8ทิศดังนี้นะครับ ถ้าช่องลมพิฆาตเนี่ย เกิดไปตรงกับทิศตะวันตกเฉียง เหนือ อันนี้ก็จะมีผลต่อคุณพ่อ หรือ ศีรษะและปอดนะครับ แต่ว่าถ้าไปตรงกับทิศเหนือเนี่ย ก็จะมีผลต่อลูกชายคนกลาง หรือระบบสมอง หัวเข่า หู โลหิตไต น้ำนะครับ ถ้าไปตรงกับทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมีผลต่อลูกชายคนเล็ก แล้วก็ยังมี ผลต่อนิ้วมือ จมูก กระดูกสันหลัง ถ้าตรงกับทิศตะวันออก จะมีผลต่อลูกชายคนโต รวมถึง ขาเท้าขน ตับข้อเท้านะครับ ถ้าเกิดไปตรงกับทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็จะมีผลต่อลูกสาวคนโต นะครับ แล้วก็รวมถึงหน้าอกสะโพกเลือดลม ถ้าเกิดตรงกับทิศใต้ ก็จะมีผลต่อหัวใจ ความกระตือรือร้น ตา นะครับ แต่ถ้าไปตรงกับทิศตะวันตกเฉียงใต้ ของบ้านนะครับ ก็จะมีผลต่อแม่บ้าน ก็คือภรรยา รวมทั้งกระเพาะม้ามอก นะครับ ถ้าเกิดไปตรงกับทิศตะวันตก ก็ ส่งผลต่อลูกสาวคนเล็ก รวมทั้ง การอักเสบของปากและลิ้นนะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสอบถามอย่างไร ก็ไลน์มาที่ 0814458366 นะครับ ส่งท้ายนี้ก็คือ สัตว์โลก ย่อมมีกรรมเป็นของตัวเอง